ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มยอดไลค์แล้วก็อีโมจิบนโพสต์ Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปนะผมสำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะผมจะอยู่ขวามือด้านบนนะผมสมัครสมาชิก เพียงแค่กรอกชื่ออีเมล แล้วก็รหัสผ่าน 2 ครั้งนะครับอย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะผมก็สามารถลงทะเบียนด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับพอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะผมส่วนด้านบนก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะผมให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะครับเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผม นี่ครับผม ไลค์โพสต์บวกอีโมจินะครับ ในส่วนของบริการผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับก่อนสั่งซื้อนะผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับในส่วนลิงก์นะผมให้เราไปที่หน้าโพสต์ Facebook ของเรานั่นเองนะครับ กดแชร์นะผมก็จะขึ้น Copy link มาแบบนี้นะครับ ที่สำคัญนะผมอย่าลืมนะผมอย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับผมถ้าไม่เปิดเป็นสาธารณะไม่งั้นยอดไลค์โพสต์แล้วก็อีโมจิจะไม่ขึ้นนั่นเองนะครับ ผมเอาสัก100ไลค์แล้วกันนะครับค่าใช้จ่ายเพียงแค่5บาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดส่งไปได้เลย ก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้ผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะผมส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับสถานะก็ขึ้นผมว่ารอดำเนินการนะผมส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์โพสต์ Facebook ของเรานั่นเองนะผมนี่ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของเราไปนะผม 5.5 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นปริมาณที่เราเพิ่มยอดไลค์ไปนั่นเองนะครับผม100ไลค์นะครับผมสำหรับใครนะผมที่ยังไม่มีเครดิตหรือว่ายังไม่ได้เติมเงินนะผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR code นะผมแล้วก็มี True Money Wallet นะผมสำหรับใครนะผมที่เติมเงินผ่าน QR code นะผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง 5% เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ True Money Wallet ก็มีเหมือนกันนะผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง 2% เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน 1,000 บาทเหมือนกันนะครับถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับใครนะผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะผมติดปัญหาต่างๆนะผมเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับเพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลยครับหรือว่าจะแอดไลน์ตรงขวามือด้านบนนี้ได้ครับผมก็จะขึ้นสแกน QR code มาแบบนี้นะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะครับในส่วนของเมนูบริการนะผมเข้ามาดูกันได้นะผมมีให้เลือกเรทและราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะผมจะเป็นรายละเอียดของเรทราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมตรงเขียวๆนี่ก็จะเป็นราคาของบริการนั้นๆนะครับผมนี่ครับ25 บาทนะครับผม39 บาทนะผม47 บาทนะครับ55 บาทนะครับผมมีให้เลือกเรทและราคากันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับใครนะผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะผมให้ไปเลื่อนตรงด้านบนสุดนะครับเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram นะครับผมหรือว่า YouTube Telegram นะครับผม Facebook ของเราก็จะมี ถูกใจโพสต์ Facebook นะครับผม ไลค์โพสต์บวกอีโมจินะครับผมนี่ก็คือบริการที่เราเพิ่งจะใช้ไปนั่นเองนะครับ เพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะครับผมเพิ่มยอดแชร์นะครับผมเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มยอดวิว story นะครับผมหรือว่าเพิ่มยอดวิวคลิป reel นะครับเพิ่มยอดวิววิดีโอก็มีนะครับผมเพิ่มคนดู live stream สดนะครับผมสำหรับใครนะผมที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าสาย live stream เกมผมไม่มีคนดูเลยนะผมก็มาใช้บริการเพิ่มคนดู live stream ก็ได้นะครับผม หรือว่าจะมีเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ Facebook นะครับผมเพิ่มรีวิว Facebook เพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับ มีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับ สำหรับใครนะผมที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้เพื่อนผมเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับทางเว็บไซต์เขาจะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% เลยนะผมเพียงแค่กด Copy Link ของเรา แล้วก็กดส่งให้เพื่อนๆนะครับผมถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าโพสต์ Facebook ของเราเลยว่ายอดไลค์กับอีโมจิของเราขึ้นหรือยังนะครับตอนนี้มี2ไลค์นะครับผมขอกด refresh 1ครั้งนะครับ นี่นะผมขึ้นมาเป็น102เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะผมใช้เวลาไม่ถึง5นาทีเลยนะครับสำหรับออเดอร์ไหนนะผมที่ล่าช้านะผมกรุณารอสักครู่นะผมเพราะว่าระบบกำลัง run ตามคิวให้เองนะครับ สำหรับใครนะผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ